สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนั้นอยู่บ้าน และก็มีเพื่อนบ้านบ้างไหม เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจาก คนคนหนึ่งนะครับที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของคนข้างบ้านนะครับ ซึ่งก็ ลองฟังดูแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะขนลุกอยู่พอสมควรนะครับ ก็ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของป้าเลื่อมนะครับ ป้าเลื่อมแกเป็นหญิงชราข้างบ้านนะครับ ซึ่งสามีของแกนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วกว่า10ปีนะครับ ป้าเลื่อมนั้นอยู่กับลูกหลานหลายๆคนนะครับ แล้วก็ ตัวของผู้เล่าเองนะครับ ผมจะให้แทนว่าเก๋ก็แล้วกันนะครับ เก๋นะครับเขารู้จัก กับป้าเลื่อมเนี่ยตั้งแต่ยังเด็กเลยนะครับ จนตอนเนี้ยณปัจจุบันอะโตเป็นสาวแล้วนะครับ เหมือนกับเป็นญาติสนิทคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับชาวบ้านก็ชอบนินทาป้าเลื่อมนะครับว่า มีความผิด กว่าคนแก่ทั่วๆไปนะครับ ตรงที่รักความสวยงามเกินเหตุ มองเห็นวัยชราเป็นศัตรูจนรับไม่ได้นะครับโอ้โหฟังดูแล้วก็ มันก็เหมือนกับผู้หญิงสมัยนี้เหมือนกันเนาะ ผมไม่ได้จะบูลลี่นะ แม่ของคุณเก๋นะครับเป็นรุ่นน้องของป้าเลื่อมหลายปีนะครับแม่เล่าว่าเมื่อสาวๆนะครับแกสวยมากเลยผิวขาว สูงโปร่ง ชอบแต่งเนื้อแต่งตัวเป็นที่หนึ่งเลย แม้จะแต่งงานมีลูก3คนแล้วก็ตาม ป้าเลื่อมก็ยังคงแต่งหน้าแต่งตัวสะสวยดูทันสมัยดูมีสง่า กิริยาวาจาสุภาพอ่อนโยน ดิฉันชอบไปหาป้าเลื่อมอยู่ในช่วงเย็นๆฟังแกเล่านิทานบ้างเล่าเรื่องเก่าๆบ้าง โดยเฉพาะขนมกับผลไม้ของป้าเลื่อมนั้นทำมาได้โคตรอร่อยเลย บางวันก็เห็นป้าเลื่อมนั้นแต่งตัวสวยเชียวแกบอกว่าเพิ่งกลับจากร้านเสริมสวย ทั้งย้อมผมทำเล็บ นวดหน้า และลอกหน้าโอ้โหลอกหน้านี่เป็นยังไงวะเนี่ย แถมขัดผิวมาด้วย เห็นผมขาวๆแล้วป้ากุ้มใจ หน้าตามันไม่เดี่ยวซะเลย ทำผมทำหน้ามาสวยๆแล้วค่อยยังชั่วหน่อยอ๋อนี่เป็นป้าเลื่อมเขาพูดนะครับ บางวันป้าเลื่อมนะครับก็บอกว่า ไม่สบายใจ มีฝ้าขึ้นแก้มต้องไปหาครีมรักษาฝ้าดีๆมาซะแล้ว ดิฉันก็เป็นงงเพราะไม่เห็นฝ้าที่ใบหน้าขาวๆ ค่อนข้างเรียบตึงด้วยซ้ำผิดกว่าคนอายุใกล้70ทั่วไป ป้าเลื่อมต้องให้เข้าไปดูใกล้ๆแล้วชี้ที่สันแก้มขวา โอ้เป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเอง แค่นั้นป้าเลื่อมก็กุ้มใจแล้ว ดิฉันมีสิวยังมากกว่าด้วยซ้ำเวลาผ่านไปเร็วจนดิฉันเรียนจบ มีงานทำ แต่เราก็ยังสนิทสนมกันตามเดิม ป้าเลื่อมซื้อผ้าตัดเสื้อมาฝาก ดิฉันก็หาเครื่องสำอางมาตอบแทนเป็นที่ถูกอกถูกใจกัน เวลาล่วงเลยแต่ป้าเลื่อมก็ดูไม่เปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ ยังคงแต่งตัวสวยแต่งหน้าพริ้ง ผมตัดสั้นย้อมดำเสมอสร้อยคอและสร้อยข้อมือ แหวน พลอยติดตัวมาตลอดเสมอ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า แกย้อมผมทุกอาทิตย์ เรื่องเงินทองไม่ต้องห่วง เพราะมีเก็บมากพอแม้จะแบ่งส่วนหนึ่งให้ลูกแล้วก็ตาม ขณะนั้น ป้าเลื่อมอายุใกล้จะ75 ปีแล้ว แล้วเรื่องนี้มันก็เกิดเรื่องแปลกๆได้เกิดขึ้น เมื่อคืนก่อนนี้เอง ป้าเลื่อมแน่ใจว่าตัวเองตายไปแล้ว ไม่ได้ฝันแน่นอน รู้สึกว่าตัวเองออกจากร่างมายืนอยู่ข้างๆเตียง ไม่รู้สึกเจ็บปวด หรืออะไรอาวรณ์แม้แต่น้อย แกยืนมองดูร่าง ที่ซูบผอมผิดตาชั่วคืนเดียว เหมือนมีแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีผิด หน้าตาเหี่ยวย่น มีทั้งฝ้าทั้งกระดำๆเป็นปื้ดน่าเกลียด ตามซอกคอก็มีขี้หูดเม็ดดำๆขึ้นเต็มทรวงอกเหี่ยวแห้ง ท่อนแขนและหลังมือมีเส้นเลือดเขียวๆแดงๆแถมมี กระน่าเกลียดจนต้องเบือนหน้าหนี เมื่อก้มลองมองตัวเองแล้วที่ยืนอยู่ข้างๆเตียง ก็ชาว่าไปถึงขั้วหัวใจ สาวสวยผิวขาวผ่อง เนื้อหนังเต่งตึงทรงอก สะโพกกลมกลึง ท่อนแขนท่อนขาก็อวบอัดแข็งแรง เมื่อไปดูที่หน้ากระจก ก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง กำลังมองตอบกลับมา หน้าตาที่เคยสะสวยในอดีต ปากแดงละลื่อ ยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจกบานนั้นอย่างพึงพอใจ ขณะนั้นเอง บรรดาญาติมิตรและสามี ที่ตายไปก่อนหน้านั้น ก็เข้ามาห้อมล้อมตัวแกไว้ คล้ายกับว่าจะมารอรับ แกว่าเห็นไม่ถนัดตานัก แต่ก็รู้ได้ว่าพวกเขากำลังฉีกยิ้ม ซ้ำยังส่งเสียงโห่ร้องคล้ายพึงพอใจกันทั่วหน้า บรรยากาศรอบตัวเริ่มขมุกขมัว ลาก่อน ยายแก่ ที่กลายเป็นซากศพ ไม่ช้าก็ถูกหนอนกินจนไม่เหลือซาก ทันใดนั้นด้วยความเจ็บปวดก็พุ่งจี๊ดเข้าจับหัวใจ ป้าล่วมสะดุ้งตื่นขึ้นทันที ลุกขึ้นมานั่งหอบหายใจด้วยความเหนื่อย พอรู้ว่ากลับฟื้น จากความตาย ก็ร้องไห้โฮ แวบแรกดิฉันก็คิดว่าแกยินดีที่รอดพ้นจากความตาย แต่เปล่าเลย แกอาลัยอาวรณ์ร่างหญิงสาวของตัวเอง ป้าเลื่อมหยิบทิชชู่ซับน้ำตา เค้นหัวเราะ คล้ายจะเย้ยหยันตัวเอง ป้าก็เคยเป็นสาวสวยเหมือนหนูนี่แหละ ปากแดงแก้มแดง เต่งตึงไปทุกส่วน แข้งขาก็แข็งแรง ชีวิตมีแต่ความสวยสดงดงาม แต่ดูทุกวันนี้สิ ไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้ว ป้ายังคงสวยอยู่นะคะ ดิฉันปลอบด้วยความสงสาร ถึงจะแก่กว่าแม่หนูตั้ง10 กว่าปี แต่ป้าก็ยังดูสวยกว่าแม่หนูด้วยซ้ำ เมื่อก่อนเป็นยังไงหนูก็เห็นป้ายังสวยเหมือนตามเดิมเลยค่ะ น่ารักจริงแม่คุณ ป้าเลื่อมน้ำตาคอ รวบตัวดิฉันเข้าไปกอด พลางพึมพำเสียงเลื่อนลอย ป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ที่เห็นตัวเองยืนอยู่ข้างศพ ยายแก่คืนนั้นน่ะ ราวเดือนต่อมา ดิฉันฝันเห็นป้าเลื่อมมายืนอยู่ทำหน้าเศร้าๆอยู่ข้างเตียง ปากแกขยับเหมือนกำลังพูด แต่กลับไม่มีเสียงออกมา ดิฉันเข้าใจเพียงแค่ประโยคสุดท้ายตรงคำว่า ลาก่อน แล้วร่างที่แก่ชราก็กลายเป็นสาวสวย ยืนส่งยิ้มให้ ป้าเลื่อมเมื่อตอนสาวๆนั่นเอง วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวว่า ป้าเลื่อมนั้นเสียชีวิตแล้ว หลับไม่ตื่นไปตลอดกาล โชคดีที่ไม่ต้องลืมตาตื่นขึ้นมา พบกับความจริงอันโหดร้าย ความจริงที่ไม่มีหน้าไหนหนีพ้น โอ้โห ก็เป็นเหมือนกับทั่วๆไปอะครับ ก็คือเวลาคนเขาเสียชีวิตเนอะบางคนเขาอาจจะมาลา หรือมา สั่งเสียก่อนที่จะจากไปนะครับ